สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะแองจี้จะมา แชร์ขั้นตอนการยื่นวีซ่าเพื่อที่จะไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะที่ประเทศเยอรมันนีค่ะ รวมไปถึงเอ่อจะมาแชร์ว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วรอผลอนุมัตินานไหม แล้วก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะที่ ต้องใช้ก่อนวันเดินทางไปถึงที่ประเทศเยอรมันนีค่ะ สิ่งที่ต้องยื่นเนี่ยก็จะมีสามารถเข้าไปเช็คตาม เว็บสถานทูตนะคะเขาจะบอกไว้ว่าเขาจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วเขาจะต้องให้เราเนี่ย พิมพ์ออกมาสองชุดเลย แล้วก็เราต้องใส่ พิมพ์ข้อมูลในนั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์ออกมา อย่างถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย เอกสารที่ใช้ยื่นไปเนี่ยก็จะมี Certificate of Enrollment ซึ่งจะขอจากทางมหาวิทยาลัยฝั่งไทยว่าเราเป็นเรามีสถานะเป็นนักเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จริงๆ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมีชื่อว่า acceptance letter นะคะ ตัวนี้เนี่ย acceptance letter ก็คือจะส่งมาจากมหาวิทยาลัยเยอรมนีที่เขาบอกว่าเขาในนั้นเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าเราสามารถอยู่ได้ถึง เดือนไหนถึงเดือนไหน ซึ่งหมายถึงว่า วีซ่าเนี่ยเขาก็จะอนุมัติให้ตามเทอมการศึกษาที่มหาลัยเนี่ยแจ้งไว้ใน acceptance letter นั่นเองค่ะ ในส่วนของเรื่องสถานะการเงินนะคะจริงๆเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงรู้จัก Blocked Account กันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งตัว Blocked Account เนี่ย พอเรามีตัว Blocked Account แล้วเราก็ไม่ต้องไปขอ statement ของเอ่อคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะแค่แค่ ให้เอ่อใครสักคนเนี่ยโอนเงินเข้ามาใน Blocked Account ของเรา ซึ่งตัว Blocked Account เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมี สอง เจ้าเนอะมี Fintiba กับ Expatrio เอ่อส่วนตัวจี้เองนะคะเลือก เลือก Expatrio ไป แล้วก็ จำนวนที่จ่ายเนี่ย คือพอเข้าไปในเว็บใช่ไหมพอเราแบบทำการ register นู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็จะถามว่าเราจะไปอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ เพราะว่าระยะเวลาที่เราใส่เนี่ยก็จะสำคัญมากเลยนะคะใน การที่จะแสดงสถานะทางการเงิน คือ เราไม่ต้องกำหนดว่าเราจะแบบว่าเอาเงินเข้าเท่าไหร่ คือแค่ใส่ระยะเวลาอย่างของจี้เนี่ยมันคือ หก เดือน ซึ่ง หก เดือนนะคะทาง เว็บไซต์นั้นนะมันก็จะคำนวณว่าเออเราต้องมี แบบว่าค่าใช้จ่ายที่แบบจะต้องอยู่ใน Blocked account เนี่ยจำนวน เก้าร้อยสามสิบสี่ ยูโร แล้วพอ เก้าร้อยสามสิบสี่ ยูโร times เอ่อคูณด้วย หก เนี่ย มันก็จะออกมาเป็น ตัวเลขสุทธิที่เราจะต้องโอนเงินเข้าไปใน Blocked account ของเรานะคะ หลังจากที่เอกสารเราเรียบร้อยนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปยื่นขอวีซ่านะคะ ซึ่งเราจะต้องจองผ่านเว็บไซต์ วี เอฟ เอส Global แล้วเราก็เลือก time slot ว่าเราจะเข้าไปวันไหน เวลากี่โมง เออพอเข้าไปแล้วนะคะก็ อย่าลืมนำเอกสารที่เตรียมมาเนอะทุกอย่างเลย ทั้งแบบรูปถ่ายด้วย จริงๆเห็นเขาก็มี photo booth อยู่นะ แต่ว่าเราจะถ่ายมาเองก็ได้อ๋อที่แบบ ใช้รูปถ่ายทำขอวีซ่า ใช้จริงเนี่ยเขาขอตอนที่ขอหน้าเคาน์เตอร์เขาขอไปสามรูปนะคะ แต่ว่า พอวันที่ไปรับพาสปอร์ตคืนเนี่ยเขาคืนรูปกลับมาหนึ่งรูป เหมือนกับว่าเขาใช้ไปแค่สองรูป แต่ว่าวันที่ไปทำเขาขอสามรูป อ่า พอเราเดินเข้าไปนะคะ ผ่าน gate จุดตรวจ แล้วก็ไป ต่อแถวนะคะ รอรับบัตรคิว หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ เขาก็จะแจ้งว่าของเราเนี่ยจะต้องไป ทำต่อที่เคาน์เตอร์ไหน ซึ่ง พอเราเดินทะลุไปใช่ไหมคะทะลุผ่านประตูไปปุ๊บปุ๊บ เราก็ต้องเดินเลี้ยวซ้ายเข้าผ่านห้องกระจกอีกห้องนึงค่ะ เพื่อที่ไปนั่งรอเรียกตามคิว ก็จะมีโค้ดนะคะ แล้วเราก็คอยฟังแล้วเขาก็จะมีจอขึ้นให้ด้วย ซึ่ง ตอนที่เอกสารยื่นเอกสารแล้วก็รอคิวเนี่ย รอไม่นานเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วรวมถึงจ่ายเงินด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะถามว่าเออเราจะเลือกไปรับเองที่ วี เอฟ เอส เหมือนเดิมไหม หรือว่าจะให้ทำการส่งไปรษณีย์ไป วี เอฟ เอส สาขาในกรุงเทพนะคะ ก็ไปง่ายมากเลยสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที สามย่านไปก็ถึงแล้วค่ะ ที่ตึกจามจุรีสแควร์นะคะ หลังจากที่รอมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตเนี่ยก็โทรเข้าเบอร์โทรศัพท์ แต่เช้าเลยวันนั้นเขาโทรมาหาจี้เมื่อประมาณตอนแบบแปดโมงกว่าๆเกือบเกือบเก้าโมง เพื่อที่จะแจ้งว่าวีซ่าของเราและเอกสารทุกอย่างได้รับการอนุมัติแล้ว แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า เอ่อเราจะต้องแนบการซื้อ เอ่อ insurance ประกันนะคะ กับตัวตั๋วเครื่องบินไปด้วย ต้องแนบสองอย่างนี้ไป แล้วรอ สาม วันทำการนะคะ เราถึงจะสามารถเข้าไปรับวีซ่าแล้วก็พาสปอร์ตคืนได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ซึ่งตัว Health M Insurance เนี่ย จี้ซื้อกับทาง Mavista นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทประกันที่อยู่ที่เยอรมันนี แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยที่นู่นเนี่ย เขาก็แนะนำมา ค่าใช้จ่าย insurance ที่จี้จ่ายไปเนี่ย มันคือ สามสิบสี่ ยูโร แล้วตอนที่คือกลายเป็นว่าจี้อะต้องซื้อประกันสองอัน จี้คือทั้งประกันเยอที่ของเยอรมันมาวิสตาแล้วก็ประกันของที่ไทย แต่จริงๆเนี่ย อันเนี้ยคือแบบพลาดมาก ตอนที่เราแบบคีย์เว็บไซต์ที่แบบซื้อ insurance ประกันชีวิตที่ของเยอรมันใช่ไหม เราไม่ได้เช็คว่าเออมัน cover ถึงแบบวันที่วีซ่าแบบต้องถึงวันที่เขาแบบวีซ่าหมดอายุค่ะ ก็คือเดือนของจี้เนี่ยยื่นไปแล้ววีซ่าเนี่ยก็อยู่ได้ถึงเดือนแปดแบบสิ้นเดือนเลย แต่เผอิญว่าตอนที่จี้ซื้อประกันเนี่ย แล้วแบบว่าเราคีย์ข้อมูลผิดอะคือเราเข้าใจว่ามันคือในประกันใช่ไหมคะ มันมีช่องให้ fill in ว่าเราจะไปที่นั่นเนี่ยกี่เดือน อ่า แล้วทีนี้จี้ก็นับเริ่มเริ่มนับที่เดือน March ไปยันปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนหกเดือนใช่ไหมคะ แต่เผอิญว่ามันไม่ถึง เพราะว่ามันจะต้องซื้อล่วงหน้าได้แค่หนึ่งเดือน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจี้ซื้อไปเดือน January มันก็จะสามารถซื้อล่วงหน้าของเดือน February ได้ ซึ่งมันไม่สามารถซื้อตั้งแต่ Jan เพื่อที่จะไปให้มันเริ่ม cover ในเดือน March เราก็เข้าใจผิดเพราะว่าแบบเอ้ยเราไปถึงเดือน February แล้วเราก็อยู่แบบหกเดือนนะ เราก็ใส่ไปเลยว่าให้มันคุ้มครองตั้งแต่เดือน Feb เพราะว่าจี้จะต้องไปถึงแบบเดือน February อะค่ะ ปรากฏว่าพอจ่ายเงินเรียบร้อยเนี่ย เราก็เพิ่งมาสังเกตว่าไอเดือนหกที่เราพิมพ์ไปอะคือมันได้แค่แบบถึงเดือนเจ็ด มันไม่ cover ถึงเดือนแปด ตามที่ระยะเวลาของวีซ่า ทีนี้ทางสถานทูตเขาก็ดีนะคะ เขาก็โทรกลับมาแจ้งเลย ที่เอกสารที่จี้เนี่ยแนบไปทางอีเมลว่า เอ้ย ตัวเนี้ยเนี่ย มันไม่ cover ถึงเดือนแปด เพราะว่าวีซ่าเนี่ยมันหมดอายุเดือนแปด ทำให้จี้เนี่ยต้องไปซื้อประกันเอ่อของไทย ซึ่งก็เสียไปอีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท เพื่อที่จะให้มัน cover ถึงเดือนแปด แล้วพอเรายื่นสองอันนี้ไปปุ๊บ เราก็รอสามวันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งมาว่าอนุมัติแล้วให้เราเข้าไปรับได้หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าอย่างเพื่อนบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าตัว insurance อะเขาซื้อกับทาง Block Account เลยนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็มาซื้อแยก อันนี้เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้ดูนะคะว่ารายละเอียดว่ามันต่างกันยังไงแล้วว่าเราไปซื้อแยกเองหรือว่าแบบซื้อรวมไปกับของบริษัท Block Account เลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูได้นะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ ได้จ่ายไปทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปถึงประเทศเยอรมันนีเนี่ย อย่างแรกเลยค่าวีซ่าเสียไปประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ ค่า insurance สามสิบสี่ ยูโร กับอีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท รวมไปถึงเอ่อค่าที่พักนะคะ Wohnung ซึ่งที่พักเนี้ยแองจี้เนี่ยสมัครผ่านกับทางมหาลัย แล้วเขาก็เหมือนจะต้องให้เราเนี่ย จองแล้วก็จ่าย deposit เออแล้วก็ค่าเช่าของเดือนแรก ซึ่งก็จ่ายไปทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบ ยูโรค่ะ และที่สำคัญนะคะ เงินที่ได้โอนไปใน Block Account เนี่ย ก็จะเป็นทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เพราะว่ามัน cover เป็นระยะเวลา หก เดือนนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้ ซึ่งจี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลเรื่องการยื่นวีซ่ารวมถึงเอกสารต่างๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ